นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเป็นคนแคร์เพื่อนมากเกินไปแล้วถ้ามองอีกมุมจะจัดการยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าคือหนูเป็นคนที่แคร์เพื่อนมากเลยอะค่ะทรมานมากไม่ชอบให้ตัวเองเป็นแบบนี้เลยอยากเลิกแคร์เพื่อนแล้วอะค่ะต้องทำยังไงดีพอเพื่อนไม่อยู่รอเราก็รู้สึกแย่ค่ะพี่แล้วถ้าเกิดเมื่อก่อนเพื่อนชวนไปกินข้าวตลอดแล้วตอนนี้ไม่ชวนพี่จะรู้สึกอย่างไรคะจริงๆเป็นคำถามที่ค่อนข้างรู้สึกว่ากินใจสักนิดหนึ่งกินใจในความหมายก็คือมันค่อนข้างกระแทกมาที่จิตใจโดยตรงเลยเพราะโดยส่วนตัวแล้วผมมีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเพื่อนเป็นปกติหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนเคยชวนแล้วเพื่อนไม่ชวนเนี่ยผมจะเข้าใจเป็นพิเศษจริงๆมันไม่ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันแย่หรือว่ามันดีแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งใดก็ตามที่มันมีการเกิดขึ้นมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาจริงๆความรู้สึกนี้มันมีตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะเตรียมตัวรับมือกับความไม่แน่นอนของจิตใจคนวันหนึ่งเขาเคยสนิทวันหนึ่งเขาก็ไม่สนิทกับเราวันหนึ่งเขารักเราวันหนึ่งเขาก็เบื่อเราได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่เราต้องทำคือโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการที่จะเป็นเราเป็นนักเรียนเราควรจะตั้งใจเรียนผมพูดแบบนี้เสมอเพราะผมทำแบบนี้ตลอดเวลามันไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะเสียใจในอนาคตอย่างแน่นอนแต่มันกลับกลายเป็นว่าเราจะภูมิใจกับตัวเองมากๆว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็โฟกัสในสิ่งที่ควรโฟกัสทำในสิ่งที่ควรทำเราจะไม่เสียใจกับมันแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองย้อนกลับมาแล้วผมเชื่อว่านี่คือกฎที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผมเดินมาได้ถึงทุกวันนี้แล้วก็มาทำพอดแคสต์นี้ก็เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเพื่อนนี่เองหลายครั้งไม่จำเป็นต้องรู้สึกแย่กับการเปลี่ยนแปลงของบางสิ่งอย่างเช่นเพื่อนเคยมีแล้ววันนี้ไม่มีเพื่อนเคยชวนแล้ววันนี้ไม่ชวนไม่เป็นไรฝึกที่จะอยู่คนเดียวให้เป็นแล้ววันหนึ่งคุณจะขอบคุณตัวเองและจะขอบคุณเพื่อนๆที่เพื่อนๆทิ้งคุณไปเพราะวันนี้คุณมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งมากๆหลายคนที่ไม่มีภูมิคุ้มกันตรงนี้ผมเชื่อว่าเขาจะเจ็บหนักในอนาคตอันไกลโพ้นผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการแคร์เพื่อนเป็นสิ่งที่ดีแต่หากเราแคร์มากไปหรือว่าน้อยไปก็ไม่ดีทั้งนั้นหาจุดที่เรียกว่าพอดีให้เจอนี่คือสิ่งที่สำคัญจริงๆที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าหาจุดตรงกลางให้เจอให้ได้เมื่อเราหาจุดตรงกลางเจอเนี่ยเราจะรู้สึกชัดเลยว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันยากพอสมควรเราใส่ใจเพื่อนในระดับหนึ่งแต่เราก็ต้องปล่อยเพื่อนในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันหลายครั้งที่เราอาจจะคิดมุมมองแบบนี้กับเพื่อนอย่างเดียวแต่จริงๆในระดับครอบครัวการเป็นพ่อแม่คนเราก็ควรจะรักลูกอย่างพอดีหลายคนบังคับข่มขู่และพยายามตีกรอบให้ลูกของตัวเองไม่ให้ไปไหน บอกอย่างนั้นอย่างนี้ขู่อย่างนั้นอย่างนู้นสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือเราต้องเลือกรักอย่างพอดีไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเรารักเขาแต่เราบังคับเขาทุกอย่างเหมือนกันกับเพื่อนก็เช่นเดียวกันเราบอกเรารักเพื่อนเราใส่ใจเพื่อนแต่เรากลับกลายเป็นทุกข์ใจด้วยตัวของเราเองเราไม่เคยเข้าใจว่าสิ่งที่เราเป็นคืออะไรเราควรจะแบ่งความใส่ใจของเพื่อนกลับมาที่ตัวเราเองบ้างรักตัวเองให้เป็นก่อนหลายครั้งที่เรารักเพื่อนมากกว่ารักตัวเองมันทำให้เราทุกข์ในอนาคตอย่างแน่นอนยิ่งเราไม่ชอบให้ตัวเองเป็นแบบนี้มากเท่าไหร่เราก็จำเป็นต้องค้นหาตัวเองให้เจอให้ได้ว่าเราต้องการให้ตัวเองเป็นแบบไหนนี่คือสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันว่าเราต้องรู้ว่าเราต้องเป็นแบบไหนคนประเภทนี้มีเพื่อนเยอะคนประเภทนี้มีเพื่อนน้อยเพราะอะไรที่เขาถึงเป็นแบบนี้จริงๆทุกอย่างมีเหตุผลเสมอนั่นคือสิ่งที่เราต้องค้นหาว่าอะไรคือเหตุผลนั้นเมื่อสิ่งต่างๆหล่อหลอมให้เราเป็นแบบนี้เราอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้ว่าความว่าพอดีคืออะไรเรายังตามหาคำว่าพอดีให้เจอแล้วเราก็จะเข้าใจว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองนี่คือเรียกว่าพอดีแล้ววันหนึ่งคุณจะค้นพบว่าความสุขของชีวิตก็คือการที่เราอยู่ตรงกลางมันคือการที่เราเจอตัวเองว่าเราคือใครและเราต้องการอะไรในชีวิตจริงๆทุกคนต้องการจะให้คนอื่นแคร์เราบ้างและใส่ใจเราคืนบ้างไม่มีใครต้องการจะให้อย่างเดียวถ้าว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนทัศนคติสักหน่อยสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนทัศนคติก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนเรื่องแฟนหรือเรื่องตัวเองทุกๆเรื่องก็คือเราไม่ใช่ว่าเราจะเลิกแคร์เพื่อนเลยแต่เราใส่ใจเพื่อนลดลงหน่อยหันกลับมาใส่ใจตัวเองเท่านั้นพอไม่ใช่ว่าคุณจำเป็นต้องทุ่มเทกับใครสักคนหนึ่งมากจนเกินไปหลายครั้งเราไม่รู้ว่าเราทำผิดอะไรบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ความผิดคุณด้วยซ้ำแต่มันเป็นความผิดของการเปลี่ยนแปลงซึ่งการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ใช่ความผิดเช่นเดียวกันมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องสัจธรรมของโลกใบนี้นั่นคือความจริงที่เราต้องเรียนรู้กับมันให้ได้สมมุติถ้าเรารู้ว่าเพื่อนไม่ชอบเราแล้วเราก็จำเป็นจะต้องมีสติรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนแล้วดึงสติก่อนอย่างแรกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมีสติก่อนระลึกรู้ตามความเป็นจริงว่าเราอยู่ตรงจุดไหนแล้วเรารักเพื่อนคนนี้มากเกินไปหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติเขาเปลี่ยนแปลงไปเราทำยังไงนั่นคือคำถามที่คุณจะต้องมีสติระลึกรู้ให้ได้ว่าเรารักใครก็ได้ห้ามที่จะลืมรักตัวเองก่อนเสมอเราจะต้องรักตัวเองให้เป็นเราจะต้องมีภูมิคุ้มกันเกราะป้องกันเราอยู่คนเดียวเป็นไหมเรามีเพื่อนอีกคนนึงหรือเปล่าหรือว่าเราคบเพื่อนคนนี้แค่คนเดียวสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่อันตรายพอสมควรเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดขึ้นมันตั้งตัวไม่ทันแน่นอนสุดท้ายนี้ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ในอนาคตได้เลยว่าเพื่อนจะเปลี่ยนไปตอนไหนแต่ก่อนหน้าที่เราจะเจอการเปลี่ยนแปลงเราเตรียมพร้อมที่จิตใจก่อนได้เสมอเราจะได้ไม่ตกใจมากเรื่องนี้จำเป็นต้องแก้ที่ใจอย่างเดียวเพราะว่ามันไม่สามารถแก้ที่อะไรได้เลยคุณจำเป็นต้องเรียนรู้สัจธรรมของชีวิตธรรมะจิตวิทยาปรัชญาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจแบบนี้เราก็จะมีความสุขในชีวิตปัญหาอะไรที่มันเจอตอนนี้มันอาจจะดูเล็กลงเมื่อคุณโตขึ้นไป แล้วแน่นอนว่าคุณต้องใช้เหตุการณ์ในวันนี้ในอนาคตอย่างแน่นอน ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่คุณจำเป็นต้องใช้ เพราะมันคือสิ่งที่จำเป็น มันเป็นประสบการณ์ มันทำให้คุณอยู่คนเดียวเป็น มันทำให้คุณค้นหาตัวเองเจอ กับการที่เจอเหตุการณ์ที่ค่อนข้างอาจจะหนักในวัยวัยนี้ แล้วผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ